สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดบวชแล้วหลวงพี่คล้าวพูดเลขได้ยินชัดหลังครองผ้าเหลืองวันที่ 30 พฤษภาคมที่วัดโคสิตารามวัดบ้านแคตำบลบางขุนอำเภอสังขบุรีจังหวัดชัยนาทพี่คล้าว 2018 หรือนายสุรัตน์แพ้วเกตอายุ 37 ปีเจ้าของควายยิ้มชื่อเจ้าทองคำเข้าอุปสมบทแก้บนหลังจากเกิดเหตุขโมยเจ้าทองคำไปขายแล้วสามารถตามหาจนเจอได้ในวันรุ่งขึ้นซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างเรียบง่ายพร้อมด้วยพ่อแม่ญาติพี่น้องจำนวนไม่มากนักโดยมีอสม.ในพื้นที่ทำการคัดกรองผู้เข้าร่วมงานโดยได้เข้าไปสักการะสรีระหลวงพ่อกวยพร้อมบอกกล่าวที่ได้มาทำตามสัญญาในการอุปสมบทเป็นเวลา 15 วันจากนั้นได้เดินวนรอบมณฑปหลวงพ่อกวย3รอบและเดินวนรอบพระอุโบสถ3รอบแบบเรียบง่ายไม่มีเครื่องแห่มีพระสวดมนต์เดินนำทุกคนเดินตามด้วยความสงบหลังอุปสมบทเสร็จญาติโยมรอจับชายผ้าเหลืองเดินออกจากอุโบสถพร้อมนำซองปัจจัยใส่ย่ามและขอโชคลาภตามความเชื่อว่าใครบวชเป็นพระให้ขอโชคแล้วจะโชคดีหลวงพี่คล้าวเอ่ยขึ้นว่า 98 พระสุรัตน์เปิดเผยหลังจากครองผ้าเหลืองแล้วว่าวันนี้ได้ทำตามสัญญาที่ได้บอกกล่าวหลวงพ่อไว้รู้สึกโล่งใจสบายใจส่วนเรื่องของทองคำจะจ้างคนคอยเฝ้าและดูแลแทนตลอด 15 วันจากนี้แต่จะแวะเวียนไปเยี่ยมในตอนกลางวันเป็นระยะเพราะที่วัดนี้กับที่คอกทองคำไม่ไกลกันมากนักขออนุโมทนาบุญกับทุกคนที่มีส่วนร่วมทำให้สิ่งต่างๆได้เกิดขึ้นและได้อุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยจะตั้งใจปฏิบัติธรรมสวดมนต์เพื่อให้เกิดกุศลผลบุญแก่อาตมาทองคำและทุกคนที่มีส่วนร่วมหลังจากนี้คิดว่าจะมีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้นกับชีวิตซึ่งเลขที่หลวงพี่คล้าวให้ไว้ก็คือหมายเลข 98 ฟังอีกครั้งนะคะ 98 ค่ะงวดนี้ก็ขอให้โชคดีกันทุกคนนะคะขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ